ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ต ได้ปิดงานทสปช.ภูเก็ตสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ค่ะ ที่เวทีกลางสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตพลเรือตรีณัฐพงษ์ ยาโนไทยขจิต รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานปิดงานทสปช.ภูเก็ตสัมพันธ์ครั้งที่ 1 โดยมีนางสาวโชติกาอินทรีย์หัวหน้าไทยอาสาป้องกันชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าจังหวัดภูเก็ต สมาชิกทสปช.ภูเก็ตเข้าร่วมค่ะ
ในโอกาสนี้พลเรือตรีณัฐพงศ์กล่าวว่าจังหวัดภูเก็ตมีประชาชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับทสปช. 106 คน ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อย และรู้สึกภูมิใจที่ประชาชนเสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาทำหน้าที่มวลชนเครือข่ายเพื่อสนับสนุนงานราชการ ดังที่เห็นได้ชัดคือหน่วยงานสัสดีทั้งของจังหวัดและของอำเภอ อีกทั้งได้เห็นสมาชิกทปสช.เข้าร่วมกิจกรรมสำคัญต่างๆที่ทางจังหวัดได้จัดขึ้นอยู่เป็นประจำ
ไทยอาสาป้องกันชาติกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาค 4 จังหวัดภูเก็ตค่ะได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 ก็เป็นเวลา 45 ปี จังหวัดภูเก็ตก็มีสมาชิกทั้งสิ้นจำนวน 106 นาย แบ่งเป็นทสปช.จังหวัด 21 นายทสปช.อำเภอเมือง 45 นายทสปช.อำเภอกระทู้ 21 นาย ส่วนอำเภอถลาง 19 นายค่ะเป็นมวลชนเครือข่ายที่ไม่แสวงหาผลกำไรหรือผลประโยชน์ต่อตนเองแต่เป็นมวลชนที่มีจิตอาสาเข้ามาพัฒนาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อท้องถิ่นของตนเองร่วมมือและสนับสนุนหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อต่อต้านและป้องกันนะคะป้องพิษภัยอันตรายร้ายแรงที่กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของบ้านเมืองค่ะ